พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกทุกสิ่งไว้ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหั วใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีครับ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศจะเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ตอนที่แล้วอพยพบทที่แปด มาถึง ภัยพิบัติที่สี่เหลือบ เหลือบไม่ใช่เหลือบมองนะเป็นตัวเหลือบนะครับดูข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าลุกขึ้นแต่เช้าไปคอยเฝ้าฟาโรห์ฟาโรห์จะมายังแม่น้ำแล้วบอกว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราให้ไปนมัสการเรา ถ้าแม้ไม่ปล่อยประชากรของเราไปเราจะใช้ให้ฝูงเหลือบมาตอมกายของเจ้าตอมข้าราชการและพลเมืองของเจ้าด้วย ฝูงเหลือบจะเข้าไปในราชสำนักในบ้านเรือนของชาวอียิปต์พื้นดินที่เขาอยู่นั้นจะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบ ในวันนั้นเราจะแยกเมืองโกเชนที่ประชากรของเราอาศัยอยู่นั้นออกมิให้มีฝูงเหลือบที่นั่นเพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางแผ่นดิน เราจะแบ่งเขตแดนในระหว่างชนชาติของเรากับชนชาติของเจ้า หมายสำคัญนี้จะบังเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ครับก็เกิดขึ้นนะครับภัยพิบัติเกิดขึ้นในแผ่นดินอียิปต์และที่เมืองโกเชนซึ่งคนอิสราเอลอาศัยอยู่ หลายคนคงจะทูลฟาโรห์ว่านะครับเนื่องจากว่าเมืองโกเชนน่ะก็มีภัยพิบัติด้วย แสดงว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ตามธรรมชาติเท่านั้นหรือว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้าของอียิปต์องค์หนึ่ง ทุกสิ่งชัดเจนมากในตอนนี้เมื่อพระเจ้าประกาศว่าจากนี้ไปจะมีความแตกต่าง และภัยพิบัติต่อจากนี้ไปก็จะไม่เกิดในเมืองโกเชน ครับจากนี้ไปการลงโทษจะเกิดขึ้นเฉพาะในอียิปต์โกเชนนี่เป็นเมืองที่คนยิวอยู่ การลงโทษที่สี่คือภัยพิบัติจากฝูงเหลือบก็คงจะเป็นตัว แมลงนะฮะ เต่าทองศักดิ์สิทธิ์ที่ในอียิปต์นี้รู้จักกันดีครับ เต่าทองทองคำเหล่านี้ได้ถูกค้นพบในอุโมงค์ฝังศพในอียิปต์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อราซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ความรุนแรงของภัยพิบัตินี้เห็นได้จากการที่ฟาโรห์ยอมประนีประนอมบ้างกับโมเสส สังเกตนะครับข้อเสนอของฟาโรห์เมื่อเต่าทองศักดิ์สิทธิ์ถูกลุกรานนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด และพระเจ้าก็ทรงกระทำดังนั้นเรือฝูงใหญ่ยิ่งนักเข้าไปในพระราชวังของฟาโรห์ในเรือนข้าราชการและทั่วแผ่นดินอียิปต์ทำให้แผ่นดินได้รับความเสียหายย่อยยับ ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมารับสั่งว่าจงไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของเจ้าในเขตแผ่นดินนี้ โมเสสทูลว่าการกระทำเช่นนั้นหาควรไม่เพราะข้าพระบาททั้งหลายต้องการถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของข้าพระบาท แต่ชาวอียิปต์ถือว่าเป็นการผิดที่จะฆ่าสัตว์เหล่านี้ถ้าข้าพระบาทถวายสัตวบูชาต่อหน้าเขา ซึ่งชาวอียิปต์ถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ควรฆ่าเขาจะไม่เอาก้อนหินขว้างข้าพระบาททั้งหลายหรือ ข้าพระบาททั้งหลายจะเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารสักสามวัน ถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพวกข้าพระบาทตามที่พระองค์ทรงบัญชา แมลงเต่าทองของอียิปต์หมายถึงชีวิตนิรันดร์นะครับ ลองนึกภาพว่าสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดกลายเป็นคำแช่งสาปต่อประชาชนและกลายเป็นภัยพิบัติบนแผ่นดิน ฟาโรห์ต้องการประนีประนอมพระองค์ยอม ยอมมาสี่สี่ครั้งเนี่ย ก่อนที่ ภัยพิบัติทั้งหมดนะจะสิ้นสุด โมเสสและอาโรนต้องการให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชา ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาสามวัน ฟาโรห์ตรัสว่าเอาละ เจ้าก็ถวาย สัตวบูชาได้แต่ให้ทำในประเทศนี้ นี่เป็นสิ่งเดียวกับที่คริสเตียนจำนวนมากได้ทำนะครับคือการประนีประนอม บอกว่า เราสามารถเป็นคริสเตียนนะแต่ไม่ใช่ใจแคบ เราต้องเป็นคริสเตียนที่ใจกว้างและต้องไม่เปลี่ยน วิถีชีวิตตามที่เขาเป็นกันนะครับ ถ้าการเป็นเป็นคริสเตียนชีวิตไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ไม่ใช่คริสเตียนเป็นคริสตามไปนะครับ ตามสังคมอะไรว่าดีไม่ดีแล้วก็หน้าตาไม่หมดเลยครับ สิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ทำนะฮะสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาว่าดีก็ทำอย่างนี้ครับ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อได้รับความรอดจากพระเจ้าโดยความเชื่อในพระคริสต์นะครับต้องมีการแสดงออก วางใจในพระองค์และ จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต นั่นคือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น คนเราต้องมีภายในเปลี่ยนก่อนนะภายนอกถึงจะออกมาครับ มาที่คริสตจักรก็เหมือนกันนะคริสตจักรหลายแห่งก็มีการประนีประนอมหลายอย่างกับวิถีทางโลกไปนะครับ จนแยกไม่ออกว่าอะไร คือความแตกต่าง บางทีชุมชนข้างๆอาจจะ บอกว่าคริสตจักรแทนที่จะเป็นแสงสว่างอาจจะเป็นแหล่งอะไรที่มันไม่เหมาะสมก็ได้นะครับ อ้าวกลับมาที่โมเสสครับโมเสสไม่ยอมรับการประนีประนอม ท่านยืนยันว่าต้องเดินทางไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าเป็นเวลาสามวัน ฟาโรห์ยอมประนีประนอมเป็นครั้งที่สอง ข้อยี่สิบแปด ฟาโรห์จึงรับสั่งว่า เราจะปล่อยพวกเจ้าไปเพื่อจะได้ถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของเจ้าในถิ่นทุรกันดารแต่ว่า พวกเจ้าอย่าไปให้ไกลนัก จงวิงวอนเพื่อเราด้วย การยินยอมของฟาโรห์ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้ว พระองค์ตรัสว่าพวกเจ้าอย่าไปให้ไกลนักจงวิงวอนเพื่อเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการประนีประนอมที่พบในโบสถ์หลายแห่งเหมือนกัน โดยการใช้วิธีการแบบโลก หลายคริสตจักรเนี่ยเหมือนกับวิถีทางของโลก จนไม่สามารถบอกความแตกต่าง เป็นเป็นเหมือนกับสโมสรทั่วๆไปนะ แยกไม่ออกครับ ข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง โมเสสจึงทูลว่าพอข้าพระบาททูลลาฝ่าพระบาทไป ข้าพระบาทจะอธิษฐานทูลพระเจ้าขอให้ฝูงเหลือบไปเสียจากฟาโรห์จากข้าราชการและจากพลเมืองในเวลาพรุ่งนี้ แต่ขออย่าทรงกลับคำอีกไม่ยอมปล่อยประชากรให้ให้ไปถวาย สัตวบูชาแด่พระเจ้า โมเสสทูลลาฟาโรห์ไปแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงกระทำตามคำทูลขอของโมเสสทรงให้ฝูงเหลือบไปเสียจากฟาโรห์จากข้าราชการและจากพลเมืองของท่านมิให้เหลืออยู่สักตัวเดียว ฝ่ายฟาโรห์ก็กลับมีพระทัยแข็งกระด้างในคราวนี้อีกมิให้ทรงปล่อยประชากรอิสราเอลไปพระทัยของฟาโรห์ก็แข็งกระด้างอีก และพระเจ้าก็ทำให้ฟาโรห์เปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจออกมาให้เห็นอีกครั้งนะครับ บทที่เก้า หัวเรื่องหลัก ฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์ถูก โรคระบาดทำลายนะครับ และเสียชีวิต ตายไป คนอียิปต์เองนะครับก็เป็นฝีร้ายทำให้เจ็บปวดมากนะเมื่อฝีแตก ที่สุดพระเจ้าส่งภัยพิบัติจากลูกเห็บในขณะที่มีพายุที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ข้อสังเกตครับ การจัดการ ของพระเจ้าต่อใจที่แข็งกระด้างของฟาโรห์และชาวอียิปต์ก็ดำเนินต่อไป ตราบใดที่ฟาโรห์ขัดขืนต่อสู้กับพระเจ้าผู้ทรงไมตรีฤทธิ์ พระองค์คือพระเจ้าครับก็ เทความทุกข์ทรมานและหายนะลงมาบนแผ่นดินอียิปต์ และประชาชนที่นั่นนะครับ มาถึงบทนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระทัยของฟาโรห์ได้แข็งกระด้างตอนนี้เราพบว่าพระเจ้า ทำให้พระทัยฟาโรห์แข็งกระด้าง ฟาโรห์ปฏิเสธที่จะยอมรับพระเจ้าต่อไป ก็นำไปสู่ ฤทธิ์เดชของพระเจ้า เกี่ยวกับการทำลายลงมา กับพระเจ้าต้องการเทพพรเหนือเรานะต้องการช่วยเราให้รอด แต่การปฏิเสธของเราเนี่ย จะเปลี่ยนพระพรจากพระเจ้านะครับตรงข้ามเลยเป็นคำแช่งสาป ในกรณีของฟาโรห์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ภัยพิบัติที่ห้าโรคระบาดครับ ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า ไปหาฟาโรห์บอกว่าพระเจ้าของคนฮิบรูตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยให้ประชากรของเราไปเพื่อเขาจะได้นมัสการเราถ้าท่านไม่ยอมปล่อยให้ไปยังหน่วงยังหน่วงเหนี่ยวเขาไว้ หัตถ์ของพระเจ้าจะทำให้ฝูงสัตว์ในทุ่งนาฝูงม้าฝูงลาฝูงอูฐฝูงโคและฝูงแพะแกะเป็นโรคระบาดร้ายแรงขึ้น แต่พระองค์จะทรงกระทำต่อฝูงสัตว์ของชนชาติอิสราเอลต่างกับฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์สัตว์ของคนอิสราเอลจะไม่ต้องตายเลย พระเจ้าทรงกำหนดเวลาไว้ว่าพรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งนี้ในแผ่นดิน รุ่งขึ้นพระเจ้าก็ทรงกระทำตามพระวาจาฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์ตายหมดแต่สัตว์ของชนชาติอิสราเอล ไม่ตายสักตัวเดียว ฟาโรห์ทรงใช้คนไปดูและประจักษ์ว่าสัตว์ของคนอิสราเอลไม่ตายสักตัวเดียว แต่พระทัยของฟาโรห์ก็ยังแข็งกระด้าง แต่พระทัยของฟาโรห์ยังแข็งกระด้างไม่ยอมปล่อยให้ประชากรไป ภัยพิบัติที่เกิดมานะก่อนหน้านี้ นะคงเราคิดว่าฟาตอนนี้ฟาโรห์คงจะฝังใจนะครับ โอ้ยเข็ดละปล่อยให้ คนอิสราเอลไปดีกว่าแต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับ พระเจ้า ก็จัดการกับฟาโรห์และประชากร ของ อียิปต์ ครับเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดที่ไประบาดฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์ตายไปหมดนี้นะครับ ที่อียิปต์นะครับ มีมีเทพองค์หนึ่ง ชื่อเอพิส เป็นวัวดำนะ แล้วก็เป็นที่นมัสการ ในอียิปต์นี่มีวิหารนะครับใหญ่เป็นอันดับที่สอง สร้างอยู่ในเมืองเมมฟิสนะครับ แล้วก็นมัสการวัวดำที่เรียกว่าเอพิส เอพิสซึ่งถูกทำลายโดยแสงจันทร์นะครับมีลักษณะเด่นหลายอย่าง เอพิสใหม่เนี่ยได้เกิดขึ้นมา จากตัวเก่า วัวตายก็ถูกอาบยาแล้วก็ฝังในเมืองเมมฟิสนะครับและวิญญาณของมันก็เข้าไปในโลกหน้าเป็นโอซิริสเอพิส นั่นเป็น เบื้องหลังเกี่ยวกับ วัวดำที่เป็น รูปเคารพอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเทพเจ้านะครับ มีคนอาจจะบอกได้ว่าพวกเขากราบไหว้วัวป่วย พระเจ้าลงโทษสถาบันรูปเคารพที่ เป็นรูปวัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นมีอิทธิพลอย่างมากต่อคนอียิปต์และคนอิสราเอล ซึ่งเราจะเห็นต่อไปเมื่อ ศึกษาไปถึงตอนที่อิสราเอล อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วเผชิญกับปัญหาความลำบากต่างๆเนี่ยก็หันมากราบไหว้รูปเคารพก็คือวัวตัวนี้นะครับ ภัยพิบัติที่หก เป็นฝีนะฝีครับ ข้อแปดถึงข้อสิบเอ็ด พระเจ้าจึงตรัสแก่โมเสสและอาโรนว่า เจ้าจงกำเขม่าจากเตาให้เต็มกำมือ แล้วให้โมเสสซัดขึ้นไปในอากาศต่อหน้าฟาโรห์ เขม่านั้นจะกลายเป็นฝุ่นปลิวไปทั่วแผ่นดินอียิปต์ทำให้เกิดเป็นฝีแตกสามอ่าไม่ใช่ทำให้เกิดเป็นฝีแตกลาม ทั้งตัวคนและสัตว์ทั่วแผ่นดินอียิปต์ เขาทั้งสองจึงกำเขม่าจากเตาไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ฟาโรห์ พอโมเสสซัดเขม่าขึ้นไปในท้องฟ้าเขม่านั้นก็ทำให้เกิดฝีแตกลามไปทั้งตัวคนและสัตว์ ภัยพิบัตินี้คงจะเริ่มต้นต่อพระพักตร์ฟาโรห์นะครับ และคิดว่าพระองค์คงจะเป็นคนแรกนะที่เป็นฝี ข้อสิบเอ็ด ฝ่ายพวกนักแสดงกลก็ไม่อาจยืนอยู่ต่อหน้าโมเสสเพราะว่าเพราะพวกเล่นกลและชาวอียิปต์ทั้งปวงก็เป็นฝีทั่วตัวด้วยเหมือนกัน ฟาโรห์ก็มีนักแสดงกลและนักปราชญ์ซึ่งให้คำปรึกษา พวกเขาสามารถเลียนแบบภัยพิบัติและการอัศจรรย์สามอย่างแรก หลังจากนั้นก็ไม่สามารถเลียนแบบตอนนี้ครับ พระเจ้าพิพากษาพวกเขานี่เป็นฝีด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่พระเจ้าแตะต้องทั้งคนและสัตว์ด้วยการพิพากษา พระเจ้าทำร้ายร่างกายของมนุษย์ ปุโรหิตซึ่งรับใช้ในวิหารนี้ต้องสะอาด โดยไม่มีฝีหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เมื่อภัยพิบัตินี้เกิดขึ้นกับพวกอียิปต์เนี่ย พวกเขาเป็นฝีนะปุโรหิตนี้จะต้องสะอาดนะเพื่อจะไปปฏิบัติพระในวิหารได้เมื่อเป็นฝีซะแล้วนะครับก็แสดงว่าไม่สะอาดไม่เหมาะสมที่จะไปที่พระวิหารของอียิปต์ ก็ทำให้การนมัสการ ในอียิปต์เนี่ย ต้องหยุดไปด้วยนะครับมีผลถึงอย่างนี้ ข้อสิบสอง สิบสาม แต่พระเจ้าทรงให้พระทัยของฟาโรห์แข็งกระด้างไม่ยอมเชื่อฟังโมเสสและอาโรนจริงดังที่พระเจ้าตรัสกับโมเสสไว้แล้ว พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงตื่นแต่เช้าไปยืนต่อหน้าฟาโรห์บอกว่าพระเจ้าของคนฮีบรูตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา แม้ ฟาโรห์เองจะเป็นฝี พระเจ้าขอให้ปลดปล่อยประชากรของพระองค์โดยทางโมเสสนะ ผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับเราอ่านหลายครั้งนะจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ฟาโรห์ก็ปฏิเสธที่จะอนุญาตให้คนอิสราเอลไป พระทัยของพระองค์แข็งกระด้างครับ ข้อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิฉะนั้นคราวนี้เราจะบันดาลให้เกิดภัยพิบัติต่างๆแก่เจ้าและแก่ข้าราชการและแก่พลเมืองของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้รู้แน่ว่าทั่วโลกไม่มีผู้ใดจะเปรียบกับเราได้ เราจะยกมือขึ้นประหารเจ้าและประชาชนของเจ้าด้วยภัยพิบัติให้สูญสิ้นไปจากโลกเสียก็ได้ แต่เหตุที่เราให้เจ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อจะ ให้เจ้าเห็นฤทธานุภาพของเราและนามของเราจะได้มีผู้ประกาศไปทั่วโลก เจ้ายังถือทิฏฐิต่อสู้ประชากรของเราไม่ยอมปล่อยเข้าไป นี่แสดงว่าพระเจ้าใช้ฟาโรห์เพื่อแสดงถึงฤทธิ เดชของพระองค์ให้ไปทั่วโลกนะครับ นี่คือการใช้ความโกรธของมนุษย์เพื่อสรรเสริญพระเจ้า พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบหกข้อสิบบอกนะครับแน่ละความโกรธของมนุษย์จะสรรเสริญพระองค์ ภัยพิบัติที่เจ็ดลูกเห็บ ข้อสิบแปด ดูนะพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้เราจะให้ลูกเห็บตกลงมาอย่างหนักอย่างที่ไม่เคยมีในอียิปต์ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านเมืองมาจนบัดนี้ อียิปต์เป็นประเทศที่มีฝนน้อยนะครับ เฉลี่ยน้อยกว่าปีละหนึ่งนิ้ว พระเจ้าก็ตรัสกับพวกเขาว่าพวกเขาจะ คือจะมีฝน นะแต่เป็นฝนที่พวกเขาไม่อยากให้เกิดนะครับข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเหตุฉะนั้นจงให้ต้อนฝูงสัตว์และบรรดาผู้ที่อยู่ในทุ่งนาให้เข้าที่กำบัง เพราะคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวในทุ่งนาที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านจะถูกลูกเห็บตายหมด บรรดาข้าราชการของฟาโรห์ที่เกรงกลัวพระดำรัสของพระเจ้าก็ให้ทาสและสัตว์ของตนกลับเข้าบ้าน นี่ก็มีคำถามนะครับเขาทำอย่างนี้เขาเชื่อพระเจ้าหรือไม่ พระเจ้าตรัสว่าจงให้ต้อน ฝูงสัตว์และบรรดาผู้ที่อยู่ในทุ่งนาให้เข้าที่กำบัง หลายคนไม่เชื่อพระดำรัสของพระเจ้า และต้องทนทุกข์จากการลงโทษนะครับพระเจ้าให้โอกาสเตือนแล้วนะ แต่พวกเขาต้องเลือกนะที่จะเชื่อ ในเรื่องที่พระองค์ตรัสหรือไม่ ทุกวันนี้ก็ เช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังครับ ข้อยี่สิบเอ็ดแต่ผู้ที่ไม่สนใจพระดำรัสของพระเจ้าก็ยังคงปล่อยให้ทาสและสัตว์ของตนอยู่ในทุ่งนา ภัยพิบัตินี้นะครับมุ่งไปที่ไอซิส ซึ่งเป็นเทพนะอีกองค์หนึ่งนะครับ บางครั้งก็เป็นรูปปั้นที่มีหัวเป็นวัว เทพไอซิสนี้เป็นเทพธิดาแห่งการแพร่พันธุ์และถือว่าเป็นเทพธิดาของอากาศครับนางเป็นธิดาของเซธและนัท น้องสาวและภรรยาของโอลิซิสและเป็นมารดาของโฮรัส น้ำตาของไอซิสตกลงไปในแม่น้ำไนล์ทำให้ น้ำล้นท่วมฝั่ง และก็นำการหล่อเลี้ยงมาสู่ประเทศอียิปต์นะครับ ไอริสเป็นเทพธิดาที่สำคัญในอียิปต์ และภัยพิบัตินี้ครับจากลูกเห็บเนี่ยก็มุ่งต่อสู้กับเทพธิดาองค์นี้นะครับ ภัยพิบัตินี้ก็กระทบกระเทือนทั้งคนและสัตว์นะครับ ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงชูมือขึ้นอย่างท้องฟ้าเพื่อลูกเห็บจะได้ตกลงมาทั่วแผ่นดินอียิปต์บนมนุษย์บนสัตว์และบนผักหญ้าทุกอย่างซึ่งอยู่ในทุ่งนาทั่วแผ่นดินอียิปต์โมเสสก็ชูไม้เท้าขึ้นอย่างท้องฟ้าแล้วพระเจ้าทรงบันดาลให้มีเสียงฟ้าร้องมีลูกเห็บและไฟตกลงมาบนแผ่นดินพระเจ้าทรงให้ลูกเห็บตกบนแผ่นดินอียิปต์ มีลูกเห็บกับไฟแลบลูกเห็บตกหนักยิ่งนักอย่างที่ไม่เคยมีในแผ่นดินอียิปต์ตั้งแต่เริ่มตั้งเป็นชาติมา สิ่งทั้งปวงที่อยู่ในทุ่งนาทั่วแผ่นดินอียิปต์ก็ถูกลูกเห็บทำลายเสียสิ้นทั้งคนและสัตว์ลูกเห็บยังตกลงถูกผักและต้นไม้ทุกอย่างหักโค่น ครับ นี่เตือนล่วงหน้าคนที่ไม่เชื่อนะครับไม่ได้เข้าที่กำบังก็นะรับขอบไปครับ ยี่สิบหกเว้นแต่ที่เมืองโกเชนที่ชนชาติอิสราเอลอยู่นั้นหามีลูกเห็บตกไม่ครับ เวลานี้เป็นต้นไปเมืองโกเชนจะรอดจากภัยพิบัติที่มาถึงประเทศอียิปต์ครับ คุณผู้ฟังครับ บทนี้ยังเหลืออีก สามเดี๋ยวไม่กี่ข้อนะครับไม่ใช่สามยังเหลืออีกไม่กี่ข้อแต่ดูเวลาคงจะไม่พอครับ ส่งมอบบทศึกษาพระธรรมอพยพให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
ในวันที่มีปัญหามากมาย หลายๆอย่าง มองไปทางใดก็ดูไร้ทาง ให้ก้าวเดิน แม้บางสิ่งไม่พบคำตอบ และทุกอย่างไม่เป็นดังใจ เมื่อเจอปัญหา เกินจะแบกไหว มองไปทางไหนไม่เจอทางออกบอกกับพระองค์ผู้ทรงรั บฟังทุกปัญหาเรื่องราวที่เข้ามา ในวันที่อ่อนล้า วันที่หมดหวัง พระองค์จะเสริมกำลังขึ้นใหม่ ดังลมที่พัดเอาความสิ้นหวังสิ้นแรงไป ทำให้ฉันได้ก้าวเดินต่อไป ทุกๆวัน มองไปไม่เห็นแต่ลมพัดอยู่ รอบรอบตัว พระองค์เฝ้ามองและอยู่ไม่ไกล ไม่ต้องกลัว แม้บางสิ่งไม่พบคำตอบ และทุกอย่างไม่เป็นดังใจ เมื่อเจอปัญหา เกินจะแบกไว้ มองไปทางไหนไม่เจอทางออกบอกกับพระองค์ผู้ทรงรับฟังทุกปัญหาเรื่องราวที่เข้ามา ในวันที่อ่อนล้า วันที่หมดหวัง พระองค์จะเสริมกำลังขึ้นใหม่ ดังลมที่พัดเอาความสิ้นหวังสิ้นแรงไป ทำให้ฉันได้ก้าวเดินต่อไป ทุกๆวัน เมื่อเจอปัญหา เกินจะแบกไว้ มองไปทางไหนไม่เจอทางออกบอกกับพระองค์ผู้ทรงรับฟังทุกปัญหาเรื่องราวที่เข้ามา ในวันที่อ่อนล้า วันที่หมดหวัง พระองค์จะเสริมกำลังขึ้นใหม่ ดังลมที่พัดเอาความสิ้นหวังสิ้นแรงไป ทำให้ฉันได้ก้าวเดินต่อไป ทุกๆวัน ทุกๆวัน